สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีนะฮะ ปล่อยรถใหม่หนึ่งคันนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะฮะ เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะ หรือว่าพี่ๆนะฮะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะฮะ ที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะฮะ วันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งสองห้า นะฮะ ตัวล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อปนะฮะ ก็จะเป็นตัวล้อแม็กสีดำนะฮะ แต่ว่ารถคันนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีขาวนะครับ เนี่ยสีขาวก็จะเป็นสีขาวเงานะครับ ตัดด้วยสีดำเงานะครับ ตัวนี้ตัวรองท็อปนี่สตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ นี่ฮะกุญแจตัวใหม่นะฮะ แล้วก็จะมีที่ชาร์จ แล้วก็มีสตาร์ทมือนะครับ แล้วก็มีสตาร์ทเท้านะครับ เพราะว่าเวฟหนึ่งสองห้านี่ทำมาทั้งหมดอยู่ สาม รุ่นนะฮะ ก็จะเป็นรุ่นล้อซีลวดสตาร์ทมือนะฮะ แล้วก็รุ่นล้อแม็กสตาร์ทด้วยกุญแจนะฮะ มีสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะครับ ก็ตัวนี้นะฮะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นล้อแม็กสีทองนะครับ ตัวนั้นสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ ในส่วนของราคานะครับสำหรับตัวรองท็อปตัวนี้นะฮะ แล้วก็สีขาวคันนี้ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หกหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะฮะ หกหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า นะ ตัวล้อแม็กสีขาวนะครับ ปี สองพันยี่สิบหก นะฮะ ก็มีให้เลือกอยู่สีสีนะฮะสำหรับตัวล้อแม็กนะฮะ ก็จะมีสีขาวคันนี้เลยนะฮะ สีน้ำเงินนะครับ สีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะครับเนี่ยสีขาวนี่สวยนะสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีขาว สีขาวนี่สวยมากนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีขาวเงานะครับ สีขาวนวลๆนะฮะ ถ้าเป็นตัวเก่านะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะฮะ แต่ว่าตัวใหม่นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวนะฮะ แล้วก็ระบบเบรกตัวใหม่นะฮะ เบรกนี้จะเป็นแบบคอมไบเบรกนะครับ ของเราก็ของแถมก็จะมีหมวกกับเสื้อนะฮะ ถ้าลูกค้าไม่เอาเสื้อก็สามารถเปลี่ยนเป็นหมวกสองใบได้นะครับเนี่ยสวยงามเลยนะฮะ ตัวนี้ก็เครื่องตัวใหม่นะฮะ เครื่องยนต์ก็เครื่องยนต์หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะฮะ ตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ ห้าสิบ มิลนะฮะ ช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่ง ลูกสูบ สอง วาล์วนะฮะ นี่ฮะ ล้อแม็กสีดำนะฮะ ตัดด้วยรถสีขาวนี่สวยนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ เงินสด หกหมื่นสี่ร้อย บาทรวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่ฮะ สวยนะครับ หมวกก็สวยนะฮะ หมวกก็ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะฮะหรือว่าถูกใจในราคาก็สอบถามเข้ามานะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะอยู่ข้างสถานีรถไฟเลยนะครับ ราคาล่าสุดก็ หกหมื่น สี่ร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า สีขาวล้อแม็กสีดำปี สองพันยี่สิบหก นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ